สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะคะในรายการ Golf Society
Golf Society
ทางช่อง T Sport Channel True Vision 109 ค่ะ
ทุกวันจันทร์นะคะ ตั้งแต่4ทุ่มถึง5ทุ่มค่ะ
วันนี้โปรซีมีอะไรดีๆ มาฝากท่านผู้ชมบ้างคะ
แน่นอนครับรายการเราเต็มไปด้วยสาระความบันเทิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วง Golf Society News
ค่ะช่วงนี้
Golf in Trend Golf VIP
ค่ะ
Golf Fitness and Health
โอ
วันนี้โปร้เราเนี่ยเหมือนหุ่นยนต์นำข้อมูลมาเลยนะคะ
แน่นอนครับแน่นปึ๊ก
มาเลยเป๊ะมาก1 2 3 4 ไปเลยค่ะ
สี่ ครับ
วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมดีๆแน่นเอียดเลยนะคะมาฝากท่านผู้ชมและอยากฝากไว้หนึ่งอย่างคือว่ากีฬาอื่นแค่ขำๆ
ถูกต้องครับ
เล่นประจำคือตีกอล์ฟ
ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
เฮ้ย
ผมทราบมาว่าโปรซีไปทำข่าวที่ผมอยากจะไปมากๆเลยแต่ผมไม่ได้ไปเห็นไปเจอทั้งน้องแป้ง
แต่ก็ แน่นอนน้องเมย์ครับ
ตลาน้องเมย์โอ้โห
น้องเมย์พิชนาครับ
สวยๆน่ารักน่ารักนั้น
คือช่วงนี้มันข่าวก็มันเยอะเพราะเนื่องจากว่าการตลาดของกอล์ฟเนี่ยก็บูมแล้วก็แรง
แรงช่วงนี้เริ่มกลับมาแรงใหม่ละ
เริ่มกลับมาแรงคนนิยมการเล่นกอล์ฟรวมทั้งตลาดกอล์ฟก็คึกคักขึ้น
ครับ
งานแถลงข่าวเนี่ยเขาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการสื่อมวลชนเยอะมากงานนี้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในแง่ของสื่อนะครับก็คือเปิดตัวที่สนามไดรฟ์กอล์ฟออลสตาร์
เยอะมาก
ก็เป็นศูนย์รวมเลยเป็นศูนย์รวม complex อย่างหนึ่งของกอล์ฟเลย
แล้วเห็นบอกว่ามีหัวไม้รุ่นใหม่ๆที่มันสีสันแบบฉูดฉาดอะไรเงี้ย
อันนี้จะอุบไว้นิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของรุ่น Limited Edition เดี๋ยวเราไปพูดคุยในเรื่องของ Limited Edition ของ S3 White Pearl เนี่ยในช่วง Gadget
77
เดี๋ยวจะมาเจาะให้ดูว่ามันแตกต่างแล้วมันดีกว่ากันยังไงนะครับในส่วนของรุ่น S3 เนี่ยก็จะมีทั้ง Driver อย่างที่ทราบนะ Driver ชุดเหล็กต่างๆเนี่ยมาครบชุดเลย
ครบชุดเลย
เป็นครบซีรีส์เลย
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างที่เรียนให้โบทราบว่ามีการจัดงาน demo ไม้เนี่ย10 สนามทั่วกรุงเทพ
10 สนาม ครับ
แล้วก็จะขยายไปถึงทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศด้วย
ทั่วประเทศด้วย
ออกภูมิภาคแล้วก็จังหวัดได้มีโอกาสได้มาสัมผัสได้มาลองของดีๆบ้าง
ได้คงเร็วๆนี้คงเร็วๆนี้ที่ทราบข่าวจากผู้บริหารก็เร็วๆนี้ครับ
ดีเพราะของพูม่าเขาสีสันอวอร์ดสวยอยู่แล้ว
ใช่แต่คงจะเน้นที่ตัวอุปกรณ์ก่อนก็คือตัว Cobra
เยี่ยมเลยครับผมอยากเห็นภาพละไปชมภาพกัน
S3 ป่ะเดี๋ยวผมมีภาพดีๆเด็ดๆนะฮะรอติดตามชมในช่วงนี้ครับ
ชมกันครับ
วันนี้ผมพัชระปัญญายงนะครับ รับเกียรติมาดำเนินงาน เปิดตัวในส่วนของ Cobra Puma Flagship Store นะ ในส่วนของ All Star Driving Range แห่งนี้นะครับ
It's all white. It's not just the head, it's all white. So when you play, you look like an angel.
So basically you need a white glove as well.
Yeah, you dress all white, good.
นะครับใช้อุปกรณ์กอล์ฟที่มีทั้งเทคโนโลยีและมีแฟชั่นในตัว ไม่ใช่เป็นซีเรียส golfer ที่จะเน้นในแง่ของการ hard line อย่างเดียว
แต่ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้ผู้บริหารของเราทั้ง 3 ท่านด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ สนใจในเรื่องของกีฬากอล์ฟเนี่ยสนใจเพราะว่าอะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ตัวเองเป็นคนใจร้อน แล้วก็มีหลาย ๆ คนบอกว่าเล่นกอล์ฟสนุก แล้วก็ทำให้แบบตัวเองมีสมาธิแล้วก็ใจเย็นขึ้นก็เลยอยากแบบอยากมีสมาธินิดนึง
จริงๆนะเป็นเกมของสมาธิจริงๆนะครับ และได้อยู่กับตัวเองแข่งขันกับตัวเองนะฮะคุณเมย์
เหมือนกันก็คืออยากจะออกกำลังกายชอบเดิน
ครับ
แล้วก็ได้เหงื่อด้วยแล้วก็ได้รับแดดด้วย
ผมยังไม่ได้ลองใช่ไหมฮะในส่วนของ Cobra
ก็ได้ลองจับดูแล้วนะคะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไม่หนัก แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เหมาะมือดีด้วย
เดี๋ยวไปลองที่เลนนะฮะหลังจากนี้นะครับ แต่ในช่วงนี้นะครับ เข้าสู่ photo session แล้วกันนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับคุณเมย์คุณแป้งอยู่บนเวทีก่อนนะถ่ายภาพกับผู้บริหารของเราด้วยนะครับ
ขั้นเทพนะครับใส่แว่นตีครับเหมือนหลับตาตียังตีลูกเราโดน3ลูกติดซ้อนสองใส่แว่นสองอัน
ครับข่าวต่อไปเราจะมาชมการแข่งขัน Golf เยาวชนกรมพละศึกษารอบคัดเลือกและรอบชิงชนะเลิศเพื่อคัดเลือกเด็กเยาวชนระหว่างอายุ 13 ถึง 18 ปีไปชิงชนะเลิศที่ประเทศสิงคโปร์ โดยครั้งนี้นะครับเด็กเยาวชนไทยเนี่ยจะได้ไปแข่งระดับเอเชียนเกมแต่ของเด็กๆของเยาวชน เดี๋ยวไปชมภาพกันว่าใครจะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันบ้างชมกันครับ เราพาท่านผู้ชมไปชมการแข่งขันของกอล์ฟ Mercedes Trophy 2011 นะครับที่สนามกอล์ฟภูเก็ตเรดเมาน์เทนและอีกหนึ่งบรรยากาศที่เราจะพลาดไม่ได้เลยกับภาพชมภาพสนามกอล์ฟที่สวยอันดับ1ใน 3 ของเอเชีย สนามกอล์ฟเรดเมาน์เทนเราไปชมภาพสวยๆกันครับ
อดามัสร่วมกับ T-Sport Channel และช่อง 9 อสมท ร่วมถ่ายทอดความยิ่งใหญ่ศึกลูกหนังระดับโลก ให้คนไทยได้เชียร์สนั่นในการแข่งขันฟุตบอลโลกเยาวชนอายุไม่เกิน 17 ปี การแข่งขันฟุตบอลโลกเยาวชนอายุไม่เกิน 20 ปี และการแข่งขันฟุตบอลโลกหญิง ระเบิดแข้งแน่นอนที่นี่ 18 มิถุนายน ถึง 20 สิงหาคมนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมโปรไก่ณัฐนนท์เลิศสินทรัพย์ ผมโปรโอสันวสุบริราชครับ
และผมโปรซีประชาติศรีวิโรจน์วงศ์ครับ
และพวกเรา Girl Golf Gang กีฬาอื่นแค่ขำๆ เล่นประจำคือตีกอล์ฟ